1 2 3
เด็กสาวกลุ่มหนึ่งเดินทางไปยังตอนเหนือของประเทศไทย สถานที่ที่มีภูเขาล้อมรอบหมู่บ้านเล็กๆ กับภูเขาสีเหลืองทองที่ล้อมล้อมไปด้วยทุ่งหญ้า กับการสัมผัสอากาศหนาวสุดจัดในรอบปี เราขอเรียกซีรีส์นี้ว่าบ้านเล็กในป่าใหญ่ เราเดินทางมาที่ขุนแปะจังหวัดเชียงใหม่ มาในช่วงต้นเดือนมกราคมทำให้เรายังไม่เห็นนาขั้นบันไดสีเขียวๆ แต่ก็สวยไปอีกแบบนะ เป็นสถานที่ที่ยังไม่ค่อยมีใครรู้จักมากนัก และอากาศที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะเย็น ถ้าใครมาที่นี่อาจจะต้องเตรียมเสื้อหนาๆมา เราขับรถตั้งแต่ตีนภูจนมาถึงบนดอยเป็นระยะทางประมาณ 25 กิโลเมตร และแล้วเราก็มาเจอกับพี่ต้นค่ะ พี่ต้นเขาเป็นเจ้าของโฮมสเตย์เขาบอกว่าเขาเป็นชาวกะเหรี่ยง และเขาก็จะเป็นคนนำเราเที่ยวในทริปนี้ เราบอกพี่ต้นว่าเราอยากมาเที่ยวแบบนี้มานานแล้ว และวันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้นั่งกระบะทัวร์เที่ยวบนดอย พี่ต้นได้บอกเราว่าดอยบาโจโขเป็นสถานที่ที่พระอาทิตย์ตกสวยมาก เรานั่งรถจากที่พักขึ้นไปอีกเป็นระยะทางประมาณ 7 กิโล
เราจะไปขึ้นดอยกัน เราจะขึ้นดอยไป 7 กิโล เราจะต้องนั่งรถคันนี้แล้วก็ขึ้นดอยไปอีก 7 กิโล โอ้ยอากาศดีมาก
และเส้นทางก็ค่อนข้างที่จะมีความลำบากนิดนึง เส้นทางเนี้ยรถเก๋งขึ้นไม่ได้เลยนะ ต้องเป็นรถกระบะเท่านั้น ทุกคนดูสนุกสนานกับการเกาะเราเพื่อหาพื้นที่ให้ตัวเองอยู่ เป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่สำหรับเพื่อนๆที่มากับเราในทริปนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะถึงดอยบาโจโขจริงๆ เรามาแวะกันที่สวนกะหล่ำปีก่อน ถ้าเรามาช่วงเดือนตุลาคมก็จะเห็นต้นกะหล่ำปีสวยสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ เป็นกะหล่ำปีที่ปลูกทั้งภูเขาเลยนะ แต่เราว่าที่นี่สามารถเที่ยวได้ทุกฤดูกาล เพราะว่าต่อให้ไม่มีกะหล่ำปี ก็ยังมีแสงสวยๆ ภูเขาสวยๆ ให้เราได้สัมผัสค่ะ ขอแอบกระซิบนิดนึงนะ กะหล่ำของที่เนี่ยไม่มีสารเคมีเลย ใครที่ไม่ชอบกินผักเพราะขมบอกเลยนะว่าบนดอยคือหวานมาก
บอกว่าวิวแบบว่าสุดลูกหูลูกตาแล้วก็แบบสวยมาก
นั่งรถต่อมาอีกนิดก็ถึงดอยบาโจโขค่ะ เป็นสถานที่ที่เชื่อว่าถ้าใครได้มาก็จะอดหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปไม่ได้จริงๆ กับภูเขาที่เรียงไปด้วยหญ้าสีเหลืองทองหลายๆลูก เราได้เห็นพระอาทิตย์ตกใกล้มากๆเลย ในช่วงเวลาแบบนี้รู้สึกอยากให้มันผ่านไปช้าๆจัง ตลอดระยะทางก่อนจะมาถึงที่เนี่ยเราอดมองวิวสวยๆข้างทางไม่ได้เลย ก็อย่างที่ว่าก่อนที่เราจะมาถึงที่หมาย เรื่องราวระหว่างทางก็สำคัญเช่นกัน และถ้าคุณรู้สึกเคว้งคว้างอาจจะหยุดเพื่อคิด แต่อย่าปล่อยให้ความกลัวที่จะก้าวไปต่อมาทำให้คุณหยุดนิ่งๆเป็นเวลานานก็เพียงพอ
1 2 3
หลังจากที่พระอาทิตย์ลาลับขอบฟ้าเราก็ได้นั่งรถกับเพื่อนเพื่อกลับไปยังที่พัก ระหว่างสองข้างทางไม่มีไฟฟ้าเลยค่ะ มีแค่ไฟหน้ารถกับดวงจันทร์และหิ่งห้อยตัวน้อยๆที่คอยส่องแสงสว่าง
ทางตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงกว่าแล้วแต่ว่า มืดมากแล้ว เพราะว่าแบบเราอยู่ในภูเขาเนอะ
เป็นการเห็นหิ่งห้อยในรอบ 10 ปีแอบตื่นเต้นเหมือนกันนะ พอได้มีเพื่อนอยู่เยอะๆแบบนี้แล้ว จริงๆแล้วความมืดก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะ การที่เราได้มาอยู่ในป่าที่มืดสนิทแบบนี้ทำให้เรารู้ว่าแฟลชจากโทรศัพท์แค่เครื่องเดียว เทคโนโลยีที่มนุษย์ได้สร้างขึ้น มันช่างส่องแสงสว่างเหลือเกิน ต่างจากที่อยู่ในเมืองมากๆ ถึงที่พักทุกคนก็เหนื่อยมากแล้ว หลังจากนี้ก็คงต้องหาอะไรเข้าปากสักที ที่นี่เขามีอาหารหลากหลายอย่างเลย แล้วก็เป็นอาหารพื้นบ้าน บางอย่างเราก็เคยกิน ส่วนบางอย่างเราก็ไม่เคยรู้จักเลย ตัวนี้เลยน้ำพริกปลากระป๋อง น้ำพริกปลากระป๋องเป็นเมนูที่คนในหมู่บ้านนะกินกันมารุ่นต่อรุ่นแล้วว่ากันว่าในสมัยก่อนชาวดอยหาปลากระป๋องกินยากมาก ก็เลยต้องคิดเมนูที่สามารถทำให้ปลากระป๋องหนึ่งกระป๋องสามารถกินได้ทั้งครอบครัว มันก็เลยเกิดมาเป็นน้ำพริกปลากระป๋อง บอกเลยนะเมนูนี้ถ้าจิ้มกับผักสลัดกรอบๆหวานๆก็คืออร่อยมาก ทานข้าวเสร็จก็ได้เวลาสลับกันไปอาบน้ำบอกเลยนะ อาบน้ำที่เนี้ยงานโหดสุดๆ ที่นี่เขาไม่มีน้ำอุ่นนะ แต่จะให้ต้มอาบก็เหมือนมาไม่ถึงใช่ไหมล่ะ คืนนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะคะ มีแต่จะห่มผ้าเพื่อให้ตัวเองอุ่นที่สุด แล้วก็ฝันดีนะ เป็นเช้าที่ลุกจากที่นอนยากมากๆเลย แต่ก็มีอีกหนึ่งชีวิตที่ลุกขึ้นมาพร้อมๆกับเรา ก็คือเจ้าโมจิ เพราะอากาศค่อนข้างที่จะหนาว แต่พี่ต้นเขาก็มีผ้าห่มให้เราไม่อั้นเลยนะ แถมยังสามารถมาปูนั่งหน้าระเบียงได้อีกด้วย เราชอบที่พักตรงนี้เพราะว่าเป็นจุดที่พระอาทิตย์ขึ้นพอดี พอได้อยู่กับตัวเองเงียบๆ นั่งดูพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็จิบอะไรอุ่นๆแบบนี้มันดีจัง ถ้าหิวก็ต้องหาอาหาร แต่ถ้าง่วงก็ต้องวิ่งตามหากาแฟใช่ไหม ต่อให้จะอยู่บนดอย แต่ที่เนี้ยเขามีคาเฟ่ด้วยนะ แล้วก็ยังคั่วกาแฟเองอีกด้วย
คาเฟ่ของหมู่บ้านน่ารักน่ารักแห่งนี้ค่ะ ทุกอย่างคือเชื่อมสัมพันธ์กันหมดเลยนะ แล้วความน่ารักของที่นี่คืออะไรรู้ไหม คือคนทั้งหมู่บ้านคือรู้จักกันเป็นพี่เป็นน้องกันหมดเลย ทุกอย่างจะมีการเอื้อเฟื้อแล้วก็เผื่อแผ่ซึ่งกันและกันค่ะ ที่นี่จะเป็นเน้นเที่ยวแบบชุมชน เที่ยวธรรมชาติแล้วก็ขึ้นภูเขา ซึ่งเขาก็จะมีตัวรถเขาเรียกว่าอะไรอะรถยนต์รถ four wheel ใช่ไหมก็รถกระบะรถ four wheel อย่างเงี้ยพานักท่องเที่ยวนะคะ ขึ้นกระบะแล้วก็เที่ยวกัน มันจะสนุกมากเลยเนาะถ้าเราแบบมากับเพื่อนหลาย ๆ คนอย่างเงี้ยมันจะเป็นประสบการณ์ที่แบบสร้างความทรงจำได้ดีมากวันนี้สั่งกาแฟอะไรไปคะ
เป็นชาสี่หนาวค่ะ
เอาแล้วชาสีหนาวนี้ช่วยอะไรอะคะ
ช่วยลดคอเลสเตอรอลแล้วก็สำหรับท่านที่นอนหลับ
ว้า
จะทำให้นอนหลับสบายขึ้น
เออ
แต่ก็มีสรรพคุณอีกเยอะนะซึ่ง
อืม อืม
ลืม
<laughs>
ไม่ต้องไปไกลถึงเวียดนามหรือญี่ปุ่นที่ไทยก็มีทุ่งไฮเดรนเยียนะ การปลูกเพื่อลดปัญหาการบุกรุกการทำไร่เลื่อนลอย และขจัดปัญหาการปลูกฝิ่น โดยการสร้างอาชีพทดแทนด้วยการปลูกพืช ผักผลไม้และดอกไม้ประดับ เพื่อให้ชาวบ้านมีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ซึ่งจะเริ่มบานตั้งแต่เดือนตุลาคม และบานเต็มที่ในช่วงพฤศจิกาจนไปถึงกุมภาพันธ์ ถ้าคุณได้มีโอกาสแวะขึ้นมาที่ขุนแปะที่เนี่ยก็เป็น location ถ่ายภาพที่น่ารักมาก ภาพจำที่ชัดเจนที่สุดของสถานที่แห่งนี้ ก็คงจะเป็นเสียงหัวเราะของคนรอบข้าง แล้วก็คนในพื้นที่ที่น่ารักมากๆ บวกกับวิวสวยๆที่เราไม่เคยได้สัมผัส ทุกๆ ปัจจุบันคืออดีตของวันพรุ่งนี้ อยากมีอดีตที่น่าจดจำก็แค่ทำวันนี้ให้ดีก็พอ ในที่สุดกาลครั้งหนึ่งของเราก็เดินทางมาจนถึงตอนจบ แต่หนังสือของเรามีอีกหลายเล่มเลย หนังสือเล่มหน้าจะเป็นยังไงไว้มาติดตามกันนะ